ทีมงาน
ต้มล้วนๆ
เอาที่ว่าจั่งซั้น <laughs> ต้มล้วนๆจังได๋
สุดไงเลยดิ
เดี๋ยวนี้เหลือแต่เจ้าฉบับบังไฟที่เหลือตายหมดแล้ว
โอ
ไปแล้วลุกตู้ลุกตู้ลุกตู้
้
โอ้เหลือหลงตู้อยู่ผู้นึงบ่
เออลุกตู้มาอีกต้องมาตรฐาน ว่าย่างอ้อมรถก็ได้นะพวก อีอย่างพี่ ย่างกับรถ โอ้ยโทรศัพท์เหรอ
แต่ทีมงานยังบ่รู้เนาะว่าบางไหนสู้หรือบ่สู้
รถตู้จัดเด็กก็เล่น
ทีมงานไหนบ่ครับเนี่ย หลวงหลวงตู่บ่ครับ หรือว่า
ทีมงานได้พี่ทีมงานได้เป็น
เออ
ต้มยังว่า
โอ้
ต้ม
ต้ม
โอ้ต้มหลวงตู่
มันว่าดี
โอ้ต้มบ่ครับโอ้ <laughs> อาครับอาครับรุ่นครับ
แล้วบ่เสียก็ไปถาม
บั้งไฟต้มครับ <laughs> ต้มหลวงตู่ ครับ
มีแต่แต่ว่าหาว่าต้มต้มแต่ว่าหาคนเปิดก็บ่
อันนี้กูตายเนี่ย น้ำพัน
หนองสวรรค์บวกหนุ่มภูเจ็ดครับแปดสิบแปดสิบราคา สมจิตอย่าบอกจะบาทก็นาย ขอให้โชคดีครับหนองสวรรค์บวกหนุ่มภูเจ็ดครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ลุ้นรอครับสิบมงคลหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบอัมพวันบวกต้มหกสิบห้าเจ็ดสิบลุ้นรอไว้เลย
ปาดโทครับหนองสวรรค์ครับบวกหนุ่มภูเก็ตครับอ่า
ไปอยู่ครับหนองสวรรค์บวกหนุ่มภูเจ็ด
ก็อีกบ้างหนึ่งเทพศิรินครับสองแปดศูนย์ลุ้นทาไว้เลยเด้อ
นะหลักลากควนมาอยู่ครับของหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์
หลักควรมาอยู่ครับ
โอ้ลำตัวนี่บางนี่ถือว่า
เอาครับว่าลุ้นครับสิทธิ์มงคลหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบความหมดแล้วพอ
ลำตัวต่อเนื่องกันดีนะครับไปได้ดีแล้วก็ ยอดข้อเข่าทันทีนะครับหลักลากควรเปลี่ยนหางว่างครับหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์ เป่าได้ครับหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์มาครับบังต่อไป
สิทธิ์มงคลหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิทธิ์มงคล
ขอให้โชคดีครับสิทธิ์มงคลครับราคาที่หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบครับหนึ่งสองสามปล่อยครับสิทธิ์มงคล
ครับอัมพวันบวกต้มหกสิบห้าเจ็ดสิบอัมพวันบวกต้ม
หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิทธิ์มงคลลำตัวมันไปจันจันเด้อมงคลต้องบอก บางเทียมันจันนี่มันสิจันน้ำอีหยังนะครับลังเทียกระหางออกหลายมันกะจัน
อีกบางหนึ่งกัดรุ่นวิทาครับเทพศิรินสองแปดศูนย์ทั้งฐาน
อ่ะหลักๆมาอยู่ครับสิทธิ์มงคล
เขาเมฆครับอ๋อ
มาบังต่อไปมา
อัมพวันบวกต้มหกสิบห้าเจ็ดสิบ
ขอให้โชคดีครับอัมพวันบวกต้มครับราคาที่หกสิบห้าเจ็ดสิบ หนึ่งสองสามปล่อยครับอัมพวันบวกต้ม สำหรับงานบุญประเพณีเฮากะพุ่นละครับมันสิเริ่มวันที่ยี่สิบพุ่นละเป็นต้นไป แต่อยู่ช่วงก่อนประเพณีก็ยังเป็นสนามอยู่เด้อบ้านใดที่ผมประกาศไปก็ยัง ก็ยังเป็นสนามอยู่คือเก่านั่นละ จันจันไปแต่กะว่างหางเบาได้ครับของ สิทธิ์มงคล ผู้เจ็ดกับบลงไกลดอกเบามาอยู่ครับหนุ่มผู้เจ็ดบวกหนองสวรรค์ ยอดเคาะก็ถือว่าครับ หลากมาเขาละละของ อัมพวันบวกต้ม
ครับบนฐานรุ่นเราไว้เลยครับเทพศิรินทร์สองแปดศูนย์
รุ่นล้อไว้ครับเทพศิรินทร์ครับราคาที่แปดสิบ
เก็บสวยกัน
อ่ะบังไฟนอนดีพี่น้องก็จะฝ้าจุ่มเด้อเพราะว่าอากาศมื้อนี้นะครับก็ถือว่าครับมันเป็นอากาศบ่ร้อนบ่แสบ ขึ้นไปจังได้ก็นอนบัดที่นี่ นี่หางกุ้งกุ้งก็เบาได้ครับของอัมพวันบวกต้ม เบามาอยู่ครับหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์ครับเรดาเล่กับเรดาพรเบิงครับหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์ เรดาหัวกับเรดาลูเบิงไห้เป็นของครับสิทธิ์มงคล เบิงไปละสิทธิ์มงคลครับมาครับบังต่อไป
ครับกำลังแต่งตัวอยู่แป๊บเดียว
สองร้อยผ่านไปครับของหนองสวรรค์บวกหนุ่มภูเจ็ด เฉลียงไปทางตะวันออกกันละเริ่มไกลไปทางตะวันออกครับ อยู่ในพื้นขาวแจ้งแจ้งเพราะล้วนๆนั่นเริ่มเป็นขาวแจ้งเพราะว่าเขาหัวขาวแจ้งเขาจำได้เลยละนั่นคือของครับสิทธิ์มงคล
อ่ะเทพศิรินทร์พร้อมเลยว่าไอ้ เอาครับเทพศิรินทร์พร้อมแล้วพร้อมแปดสิบ
ขอให้โชคดีครับเทพศิรินทร์ครับราคาที่สองแปดศูนย์ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเทพศิรินทร์ ไอ้น้องเขาซีเด้อดูภูเก็ต อัมพวันบวกต้มกระหางจากสีกงโกง เบิ่งแล้วราคาไหนก็ บ่เบียดดอกสบายสบายครับของหนองสวรรค์บวกหนุ่มภูเจ็ด น้ำเสียไล่ไล่หมวกไล่ทหารจีนโอ้ยหางโอกาสขาดนี้ครับพับพับ วิ่งแล้วครับของอัมพวันบวกต้มนะครับ บ่ได้ต้มมาหางขาดเนี่ยบางไฟมันเป็นมันนอนมาดีแล้วแต่ว่ามันหางขาดที่หลัง เวลาร้อยห้าสิบวินาที สองร้อยผ่านไปครับสิทธิ์มงคล หลักลากกวนโจครับเทพศิริน นะหมูเพิ่นกับมิตาเบาแต่คอยกับเบานะหมูเนี่ยเพียงเหมือนกันเอาเบากับเบาตัว เบาได้ครับเทพศิริน
ครับหมูเขียวตันครับ
มือมือนี้เราบันประกาศสาเราบันแบบกำลังปรับตัวอยู่เลยบนลุงอึ้งใครสนุมพูดเจ็ดก็ได้ สองร้อยสี่สิบพันไปนั่นคือของสิทธิ์มงคลครับราคาที่ หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบเท่านั้นแหละมันบ่
แมนครับแมน
ถือถือว่ายังมีรุ่นมีเบียดอยู่นะครับของสิทธิ์มงคลมีรุ่นมีเบียดอยู่มาอยู่ อยู่นั่นบักเสียไล่ๆนี่แหละละ นี่ตัวบักนั่นนี่ ไปแล้วละมือเปลงแล้วครับสิทธิ์มงคลครับเวลา สองร้อยหกสิบเจ็ดวินาที ฮะเบาได้อยู่เบาได้อยู่ครับเทพศิริน มือเปลงแล้วครับหนุ่มภูเจ็ดครับเวลา สามร้อยห้าสิบวินาทีครับหนุ่มภูเจ็ดบวกหนองสวรรค์นะครับ ฮะ เสียสมจิตจะมันแล้วจะขึ้นมายืนครับเดี๋ยวไปเรียกซี่จังหวัด แนวพี่พูดว่าพี่หาดีใช่เจ้าของกับตีมา
ครับ มามานบ่ครับมานบ่ เอา
เขาว่าคือเขาว่าถือเขาบางทีเขา
โอ้
ต้มต้มบางทีเฮ็ดแล้ว
โอ้ หลวงตัว เอาไหมเอาไหมครับ
ฮะ อ่ะยังเบามาอยู่ครับเทพศิรินนะครับเดี๋ยวนี้ร้อยหกสิบผ่านไปเทพศิริน อยู่ฝ่าดำไล่เฉลียงไปทางทิศเหนือเด้อเทพศิรินนะครับ นี่นะเปียกถอดซี่แต่ว่างว่ายืนซี่ครับนอนซี่ครับ เอ้นู่นหาอีกเกือบเกือบร้อยพุละเทพศิรินนะครับ